นี่ครับนี่ก็เริ่มดำเนินการต่อนะครับในการที่ งานที่จะ ทำเอกสารเขาก็พิมพ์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 คงจะพิมพ์ชื่อเรานะ
อ๋อก็แต่ว่าไม่ต้องไปทำที่สถานีตำรวจนะก็ทำที่นี่ได้เลย
ประมาณนั้น เขาทำเป็นเรื่องปกติแหละแต่ถูกหรือผิดอันนั้นไม่รู้อะ
เออแต่เรามันเคสผิดปกติ
เราไม่คิดปกติว่าเราไม่ใช่คนชาตินี้เรามาซื้อ
ใช่เราไม่ใช่คนชาตินี้
แต่ผมก็เห็นว่ามีคนชาติอื่นเขาก็มาซื้อ
แต่ไม่รู้มันซื้อเหมือนอย่างเราเปล่า
แต่ไม่รู้ว่าซื้อเหมือนอย่างเราหรือเปล่าเพราะเราคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
เราเลยอยาก เขาก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
เขาคุยกับเราไม่รู้เรื่องเราคุยรู้เรื่อง
ไม่ยอมเรียนภาษาไทยมา
เราก็คุยรู้เรื่องแต่เขาคุยกับเราไม่รู้เรื่อง
เขาผิด
นี่คือแนวการเรานะครับ
आपने ध्यान नहीं दिया नहीं और कुछ नहीं। मैं कह रहा हूँ और कुछ है कवर नोट वगैरह के लिए?
ว่าทำอะไรที่มันถูกถูกต้องแล้วมันก็อุ่นใจนะ
ใช่ครับทำอะไรที่มันถูกต้องครับมันช้าครับ
ห้าวันแล้วครับ
ห้าวันเลย
อุ่นมาห้าวันแล้ว
อุ่นมาห้าวันแล้วครับ
ถ้าเป็นข้าวคงไม่
เดินเดินแค่เดินหารถนี่กี่วันแล้วเดินหาที่พักหนึ่งวันหนึ่งนะ
วันหนึ่ง
เดินเดินหาสถานที่ขายรถอีกวันหนึ่ง
ไปทำเรื่องซื้อได้อีกวันสองวันรออีกไหนติดวันหยุดไหนติดวันวันเกิดพระเจ้าอีก
เดินติดติดวันเกิดเลย
วันเกิดใครมั่งนะ มหาตมะคานธีอย่างงี้ เกิดวันที่เราอยากได้ของ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรครับหลีกทางให้วันสำคัญเขาอะ
วันสำคัญของเขานะ
ประเทศนี้ก็มีวัน วันหยุดเยอะเยอะมากสุดในโลกแล้ว
ใช่วันจันทร์ก็หยุดครับ
พอวันจันทร์หยุด
วันจันทร์หยุด
ปกตินะปกติสัปดาห์หนึ่งหยุดครั้งหนึ่งประเทศไทยอะสัปดาห์หนึ่งหยุดสองครั้งเยอะแหละ
อืม
เดี๋ยวคิดว่าน้อยนะเยอะมาก ที่ดูไบก็วันเดียวเหมือนกันนะวันศุกร์
ใช่
วันเดียวคือวันศุกร์ ประเทศไทยรอดสองวันเลย
นี่อยู่เขาตั้งหน้าตั้งตาพิมพ์มากเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้แต่นั่งคอยนะครับอันนี้ ฝ่ายนี้ก็พิมพ์ไปนะครับส่วนฝ่ายนี้เขาก็จัดการเอกสารเอกสารไปนะครับ เราก็ดำเนินการกันต่อไป
ดู เจซูมซูมซูมทางไอ้ หัวไหล่กับอกเขาดิ
อืม
พิมพ์แล้วกล้ามขึ้นเลย พิมพ์แล้วกล้ามขึ้น
อืม
เป็นงานพิมพ์ที่หนักมาก
अभी नहीं आया।
ผมว่ามันคงไปกินยาไปกินยาคุมมาแน่เลย
อืม
ใหญ่เชียว ช็อตนี้ต้องไปตัดออกครับเซนเซอร์
ช็อตต่อเนื่องครับอันนี้
เสียตังค์ ที่นี่เขาส่วนใหญ่ก็ถือเทพนะ
ใช่ใช่
พระวิษณุกับเอ่อ
ตรงนี้ถึงเหมือนมันมีควันนะมีควันนะ
พระพิฆเนศ นี่ไง
นี่ครับผมรู้สึกว่ามีควันเนี่ยผมผมนึกว่าเป็นควัน ควันรถนะเอ๊ะควันเออมันมีควันจริงๆด้วย
แท่นบูชาเขา
กูนึกว่าเอ๊ะมันมันมันมี
พระแม่
ใครมาสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วมันกลิ่นมันตลบอบอวนอยู่นี้หรือเปล่า มันกลิ่นธูปนะ
เครื่องรางนะ เรามาซื้อของเขาอาจจะคิดว่าโอ้โหเพราะว่าพ่อแม่ช่วย
เออว่ะ
เราอะไร
เราช่วยเขา
तो इनके ऑफिस
นี่ข้างนอกกำลังวุ่นวายเลยนะ
วุ่นวายครับเพราะเรามาซื้อไง
और दूसरा ये जो cases
เราไปไหนแล้วก็วุ่นวายหมดนะ
केसेस पड़े हुए हैं, केसेस पड़े हुए हैं, cases cases. So that is your hotel.
Yes, my hotel.
มาเซล
और बुके ले आना साथ में, बिना बुके मत आना। बुके जैसे जो है ना मतलब
มีแข่งคริกเก็ตด้วยนะ คริกเก็ต
लेके आना और ले आना।
โชว์รองเท้าเลยนะ คงเป็นไอ้นี่เหมือนที่บ้านเรานะ
เออใช่ถึงขนาดเป็นปฏิทินได้ก็ต้องนี่ไม่ธรรมดาแล้ว
พระพุทธพระพุทธจารย์โตพวกอะไรอย่างนั้นนะนะเป็นองค์ที่เขา
อืม
นับถือมาก
เรียบร้อยครับอันนี้อันนี้คัมภีร์ผม
ตัวนี้ช่วยเราไว้ได้เยอะเลยนะ
คัมภีร์ครับเล่มนี้ครับบันทึกเหตุการณ์
บันทึกชีวิตรัก หลังม่านไม้ไผ่
हाँ जी सर, क्या हाल है? हाँ जी भाई।